สวัสดีค่ะ สวัสดีซีเพื่อนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วคุณผู้ชมผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวยก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะในคลิปนี้จะปล่อยสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอยของแม่ริมโขงและก็ของพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณาคือเก่าท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา จะไม่ให้เบิ่งสูตรแม่ริมโขงก่อนเลยท่านผู้ชมสูตรแม่ริมโขงงวดที่ผ่านมา แตกตั้งแต่น้อยแรกเลยนะเนาะค่ะ น้อยแรกเลขที่ออกคือ36เนาะคุณผู้ชม36ตัวนี้มาตรงๆเนาะคุณผู้ชม ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาด้วยค่ะเด้อ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วนะคุณผู้ชมลาวพัฒนา จัดให้นะคะ91เน้นให้เลยนะคุณผู้ชม ออก92เนาะค่ะ จัดให้62กลับหัวเป็น92นะคุณผู้ชม งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคุณผู้ชม งวดนี้สูตรแม่ริมโขงก็จะคัดชุดเต็มออกมาให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะถ้าผู้ใดมักชอบ ฮานอยกับฟัน3น้อยพิเศษปกติ VIP นะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขง งวดนี้ เป็นของงวด วันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 นะคะ นี่คือชุดเต็มสูตรแม่ริมโขงน้ำชม สูตรแม่ริมโขงมือนี้คัดให้ มี 43 42 40 41 46 71 73 74 75 แล้วก็79เนาะค่ะเน้นหนักให้6ชุด6หางมี 43 40 46 71 75แล้วก็79เน้นๆน้ำชมชุด3ตัวคัดให้3ชุด3หางคือ046 964แล้วก็179เนาะค่ะมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะในคลิปนี้จะมีสูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่าน้ำชม จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดที่เป็นช่องไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของพ่อเฮานะคะให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ โอ้ยมื้อนี้ตามแนวทางคือเก่าพ่อของงวดวันพุธเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้งวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายเนาะพ่อเนาะเฉียดฉิวอีกแล้วเนาะเลขเนาะ
ครับ
เลขออกตัวเก่า 3 งวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
เป็นหยังเลข 92 นั่นคือบอกจักเทื่อฮะ ว่า
<laughs> โอ้
เลข 92มันเป็นหยังเที่ยวออกแล้วออกอีกอยู่
ย แมนลาวพัฒนาออก
มันเป็นหยัง เออมันคือบ่เป็น93แหมเอ้า
โอ้ยเน้นในพร้อมเนาะพ่อ923 งวดแล้วเนาะพ่อเนาะโพดโพเนาะเลขก็ได้
ก็โพด
อ้าวบ่เป็นหยังเนาะค่ะตัวเลขกับเขาแน่หลุดแน่แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะห้าน้อย
เออ
โอ้ยพ่อเฮาจะได้เน้นแต่น้อยปกติเนาะน้อยพิเศษไหมพ่อ
ครับ
แตก
แม่น
3ตัวเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้เล่นห้าน้อยปกติพิเศษนำนะพ่อยินดีนำอีหลีนะคะ
แม่น ครับ
บ่เป็นหยังงวดนี้เลขพ่อโพชัยเฮารุ่นต่อคือเก่านะพ่องวดนี้จัดให้ชุดเต็มคือเก่าบ่พ่องวดนี้
ครับ ครับ ครับเต็มคือเก่า
ถ้าไผมักห้าน้อยก็จัดไว้นำแน่นะพ่อ5 บาท 10 บาทพอได้ฟังเนาะ
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
เออ
งวดนี้เป็นของ งวดวันพุธนะคะเอาได้ตัวใดเนี่ยพ่องวดนี้
อ้าวครับงวดนี้ เริ่มเลยครับ
ค่ะ
26
จับคู่งวดนี้ได้26นะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ้าว 37
แล้วก็มี37ค่ะพ่อ
82
82ค่ะพ่อ
68
แล้วก็มี68ค่ะ
8 370เลข3ตัวแล้วทีนี้อ้าวเลข
เลข3 ตัว 370พ่อ
ครับ 629
แล้วก็มี629พ่อ
ครับ730เอาล่ะบ่
370 629แล้วก็
629
ค่ะ
703ไหม703
บัดที่นี่703บ่พ่อ
ครับ
370มากบ่ล่ะ
เดี๋ยว
หรือกลับไปกลับมา
แม่น
กลับไปกลับมาเนาะพ่อเนาะ
ครับมัก37
พ่อก็เลยว่า3ตัวมันน่าสิมี0ถูกต้องบ่พ่อ
ครับ
อ๋อก็เลยเป็น อีกชุดหนึ่งคือ3730บ่พ่อ
ครับ
730เนาะค่ะอันนี้พ่อเฮาจัด ชุด3ตัวให้กลับไปกลับมาเนาะพ่อเนาะผู้ใดมักก็จัดได้เลยนะคะเลขเอาพ่อเลข30มักบ่กับ70นี่
ครับ พ่อมัก37
มัก37ตัวนี้เน้นคือ37 29 29มันสิมานวดที่4บ่เนาะพ่อเนาะ
926แต่เลข3ตัวเนาะก็คือตัดเลนได้26ล่ะพ่อว่าเอ้า
อ๋อ ไอ้ 3ค่ะ
พ่อก็ตัดแล้วพ่อตัดได้แล้วบ่แม่นบ่เลข2ตัวนั่น
26พ่อตัดแล้วแต่ว่า3ตัวนี้26 29 926ให้เพิ่นกลับไปกลับมามันบ่พ่อ
ครับ
แล้วก็926เนาะค่ะ เป็นไปได้เนาะเลข6กับเลข9เนาะพ่อเนาะ ขนาดเลขเล่ามา3งวดก็ยังบ่เป็นหยังมาตัวเก่านะพ่อเลขก็ได้
ครับ
โอเค
557 557
ค่ะ557ค่ะพ่อ
ครับผม
มีเท่านี้มันบ่พ่อเลข3ตัวนี่
ครับ
ค่ะ
ทวนเบิ่งครับ
ค่ะเอาเลข57นี่ตัดบ่พ่อตัดให้เพิ่นบ่
ตัด75
เป็น75นะพ่อนะ
ครับตัดตึกเลข3ตัวก็55 แต่ตัดได้ตัด75ละ
โอ้ค่ะ ซื้อเลขก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับเนาะพ่อเดี๋ยวหนูทวนให้ฟังเนาะ ฟังอีกรอบนึงนะคะสำหรับแฟนช่องเฮาก็ได้มี26
ครับ ทวนเลข2ก่อน
37
2ตัวก่อน
82 68แล้วก็75นะพ่อเนาะเลข2ตัวเนาะ
ครับ
บาทที่นี่เลข3ตัวพอเฮาให้370 629 730 557แล้วก็926ถูกต้องบ่พ่อ
ครับ ครับถูกต้อง
โอเคบาทที่นี่โตเน้นนักเดี๋ยวพ่อเน้นตัวใดบาทนี้
ที่เน้น37กับ26
เน้น3ตัวคือ37กับ26ค่ะพ่อ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ ชุด3ตัวมีเน้นบ่พ่อ
เน้นนอมี 703
730นะพ่อ
ครับ
คือว่า3003มาให้เพิ่น ตัดเลนน้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคแล้วก็ ตัวไหนพ่อ
557เลข 3ตัวมา
แล้วก็ 5 557 2ชุด2หางเนาะค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าเลขวันศุกร์นี่ มันเคยเป่านะ
อ๋อค่ะ เอ้าพ่อถ้าเป่าพ่อมักตัวใดเป่า
557
อ๋อโอเคพ่อก็ย้ำแล้วย้ำอีกแล้วค่ะว่า3ตัวคือ557
ครับ
2ตัวกระทับมักเป่ากับ55นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะพ่อขอบ
ที่พ่อชอบเบิกนอวันศุกร์มันจะออกกุเทือถ้าเป็นวันมันจะออกเป่านะครับ
ค่ะห่วยอันนี้ก็เซียนตัวจริงเพิ่นฟันธงแล้วเนาะค่ะมักชอบจัดได้เลยน้ำชมงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มากคือเก่าค่ะพ่อขอบคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ให้มี ครับให้เงิน ทองไหลมา
ค่ะ
สู่พี่น้อง ทุกคนครับ
สาธุสาธุค่ะพ่อ
ครับขอให้โชคดีทุกคนเนี่ยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ค่ะให้ได้เงินรับปีใหม่นะพ่อเนาะขอบคุณพ่อค่ะ
ปีใหม่นี่แห้งรับแห้งรวย
ค่ะสาธุค่ะ โอเคพ่อให้พ่อได้โชคได้หมานนะคะให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้หมานกับพ่อค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วเนาะค่ะงวดนี้ พ่อโพชัยเฮาฟันธงมั่นใจเนาะผู้ชมเพิ่นบอกว่าเลขเป๋าถามาจะเป็น557ตัดออกมาก็จะได้55อีกชุดหนึ่งนะคะสำหรับเลขเป๋าเนาะผู้ชมมักชอบจัดได้เลยนะคะสำหรับสูตรรายวันพอเฮาเนาะผู้ชมงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยสุขโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ